สวัสดีครับ ผมกรชัยคนสร้างบ้านนะครับ วันนี้พาไปดูบรรยากาศนะครับ พาพ่อแม่ไปพักผ่อนนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเราจะไปกันที่ไหนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วังน้ำเขียวนะครับ ก็เป็นสถานที่ตากอากาศนะครับ ไม่ไกลนะครับ บรรยากาศดีนะครับ มีธรรมชาติ มีโอโซนดีนะครับ มีสัตว์ป่านานาพันธุ์นะครับ เราก็ไปพักกันอยู่ที่ไร่ภูแผงม้านะครับ พาพ่อแม่มาพักผ่อนนะครับ ตอนที่ไปก็อากาศหนาวนะครับ หนาวเย็น แต่ที่พักสวยงามนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ไร่ภูแผงม้านะครับ แล้วเราก็กินข้าวแล้วก็เดินทางต่อนะครับ พาไปเซอร์ไพรส์ที่อำเภอคอนบุรีที่พ่อแม่เคยอยู่เมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับ เข้ามาจากบุมะค่าก็จะเห็นฝายนะครับ ฝายตาจากนะครับ แม่บอกว่าสมัยก่อนน้ำกินน้ำใช้หายากนะครับ ต้องตักประมาณ 3 กิโลนะครับ เดินตักทุกวัน ถึงแล้วครับบ้านบุยายแลบบ้านเก่าที่พ่อกับแม่อยู่เมื่อก่อนนะครับ
มันถามว่าพ่อมึงไปอะไรวะ
ลืมหมดแล้ว
ไม่จะว่าไง
วัดเลี้ยวขวา
มันเลี้ยวขวาแม่บ้านแม่ต้องไปอีกหน่อย
ไปทางไหน
ไปตรงไว้แหละ ไปอีก
จะลืมหมดเลย
พ่อมึง
เนี่ยบอกไม่ถูกเหมือนกัน
มีสติได้ตัง
แถวนี้ดินสีแดงนะครับ เป็นดินดี ปลูกพืชผลได้ผลผลิตดีครับ
ไอ้วอยนั่นไงเป็นตะวอยนั่นไงพ่อมึง
อืม
ใช่ตะวอยไหม
ไม่รู้ว่าตะวอยก็รู้จัก
ที่ว่าแกมากินข้าวนะนี่ข้าวโพดหยอดข้าวโพดไปกินแล้ว
ตะวอยนี่
โอ้ดินก็ดีจริง
พ่อแม่ใครไว้ลืมเนี่ย
พี่ก็มากินข้าว ไปอีก
โอ้จะอยู่เรื่อยแปะมันจะตายไปแล้วมั้งแล้ว
ซ้ายเลยแม่
แม่ก็คงตายไปแล้ว อียงที่เขียนนี่ไปทางนี้
<laughs> เป็นป่าดีแล้วพี่ดีนี่นั่นเลย
ทางนี้ไปทางนี้นี่ปลูกต้นไม้ นี่แม่มันอยู่ทางนี้
อืม
ๆโอ้ดินแดงแป๊ดเลย
คงไม่
ของแม่จะอยู่ทางนี้ ทางขวามือ ของเราก็จะไปตรงไปโน่น
เห็นจำมันไม่ค่อยได้แล้วคน รุ่นเด็กกว่าเราหมดแล้ว
นี่ในบ้านเก่าบ้านแก่ดูข้าวโพดเนี่ย
โอ้
ดูนี่
ดูก็พอเสีย
ก็ทิ้งที่ดีไปอ่ะ
ใช่
เนี่ยบ้านเก่าเราก็เนี่ยโอ้โห
โอ
แล้วก็มีปุ๋ยด้วยมันก็ดีนี่
้ยข้าวโพดตัวเนาะ
มันน่าหักไว้เนี่ยใครกะว่าจะน่าหักไว้กว่าอะ
อืมมีสปริงเกอร์
แบงนี้เลยแม่
ไม่ใหญ่เท่าไร
นะ
เนี่ยแหละ
เนี่ย
อีนี้ไม่ใช่ วิ่งไปอีกสักหน่อยที่ทำไมนั่นก็กลับมา ที่แล้วมันจะ
อืมเยอะก็พอเด
และแม่ก็เข้าไปถามชาวบ้านนะครับ ที่ทำไร่อยู่ตรงนี้นะครับ ว่าที่ตรงนี้เป็นของใครเป็นยังไงตามประวัตินะครับ คิดถึงความหลังแล้วครับ เพื่อ จะย้อนถึงความหลังนะครับ ไปดูแถวนี้เขาปลูก ผักกันเยอะครับ ก็ซื้อผักออกมานะครับ ออกมาข้างนอกก็เจอโรงเรียนของพวกพี่ๆครับ ที่เขาเรียนกันนะครับ โรงเรียนบ้าน บุมะค่านะครับ ฝากติดตามช่องกรชัยคนสร้างบ้านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ